สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับขวัญอีกแล้วนะคะ กับเมนูง่ายๆ วันนี้ขวัญจะพาเพื่อนๆไปทำผัดซีอิ๊วหมูเส้นใหญ่นะคะ ยังไงเพื่อนๆถ้าดูเสร็จแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้ขวัญทำคลิปที่ดีๆให้เพื่อนๆชมกันอีกต่อไปนะคะ เริ่มทำกันได้เลยค่ะ ดับแรกตั้งกระทะให้ร้อนใส่น้ำมันพืชลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ พอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะคะ เราก็ใส่กระเทียมลงไปผัดให้หอมเลยค่ะ ตอกไข่ลงไปสองฟองค่ะ คนไข่ของเราให้แตกเลยนะคะ ต่อไปก็นำเนื้อหมู หนึ่งร้อยกรัมใส่ลงไปผัดให้สุกเลยนะคะ จะได้หอมๆกลิ่นกระทะ เมื่อหมูเริ่มสุกแล้วก็ใส่คะน้าลงไปค่ะ ผัดต่อไป นะปรุงด้วยน้ำตาลทราย สองช้อนชานะคะ ซอสปรุงรสหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ซอสหอยนางรมหนึ่งช้อนโต๊ะเช่นกันค่ะ ซีอิ๊วดำลงไปสักนิดนึงนะคะ หรือใครชอบมากกว่านี้ก็ใส่เพิ่มได้ค่ะ จะได้สีเข้มๆน่ารับประทาน ตามด้วยเส้นใหญ่ของเราค่ะ ผัดให้เครื่องปรุงเข้ากันดีนะคะกับเส้น แล้วก็ใส่พริกไทยลงไปเล็กน้อย แล้วก็ต้นหอมซอยนะคะ ผัดซีอิ๊วหมูเส้นใหญ่ของเราวันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ นำไปจัดเสิร์ฟลงจานได้เลยค่ะ วันนี้ขวัญต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ช่อง เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับขวัญทำคลิปต่อไปมาให้เพื่อนๆรับชมนะคะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย